สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปชมกองขี้เถ้าเป็นเหตุ เอ๊ะ มันเป็นเหตุยังไงที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ ไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตอไม้นะคะที่เราตัดแล้วก็ทำการเผาทิ้งไป แล้วเป็นเหตุยังไงดูสิคะข้างๆเนี่ย คือไม่ถ่ายก็ไม่ได้แล้วเนาะ คืออันนี้ต้องบอกต่อจริงๆค่ะ นั่นก็คือดอกแพงพวยค่ะ เห็นไหมว่ามีแพงพวยขึ้นข้างๆของตอไม้ที่เราเผาไป แล้วมันขึ้นแล้วเป็นยังไงล่ะ มันก็งามไงคะ เห็นไหมคะ ดูสิแบบสีขาวสีชมพู แล้วประเด็นคือออกดอกทุกช่อ อันนี้นี่คือถ่ายตอนเย็นนะคะ ถ้าถ่ายตอนเช้านี่จะยิ่งสดใสสว่างกว่านี้อีก นี่ตอนที่ถ่ายก็ประมาณเกือบ5โมงเย็นแล้วค่ะ แต่ดูสิ ดอกยังสวยอยู่เลยอะเห็นไหมคะว่าเคยทำคลิปไปแล้วว่าการใช้ขี้เถ้าผงขี้เถ้าถ่านขี้เถ้านะ คือได้ผลจริงๆค่ะ ดอกไม้งามมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เนี่ยไม่ได้รดน้ำด้วยค่ะ คือขึ้นเองอยู่เองเลยค่ะ มี2กอนี่คืออีกกอนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกตอที่เราตัดต้นไม้ทิ้งไปแล้วก็เผาเนาะ รอบๆก็จะมีดอกแพงพวยขึ้น แล้วก็งามด้วยอ่ะ คือจุดอื่นก็มีนะคะ แต่ไม่งามขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เอามาใส่โคนต้นไม้รับรองว่างามมากๆค่ะ